คู่การแต่งงานซี้ เราก็ต้องมีข้อตกลงระหว่างไอ้ผัวกับเมียเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อยู่กับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว เจอกันทีไรย่อมมีไอ้เรื่องไอ้มาเล่าสู่ทุกคนฟัง กะมื้อนี้นั่งกะนั่งเฮ็ดคลิปอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าข้างนอกฝนสิตก อากาศก็สิครึ้มๆ แล้วก็ลมก็แรงจ้ะ เลยเลยแบบว่านั่งคุยไอ้ในบ้านดีกว่าจ้ะ กะหลายคนจะสงสัยว่าก่อนหน้านี้จ่มว่าบ่มีเงินค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น คือมีปัญญาไปเที่ยวจั่งซี้นะ ข้อยก็สิมาตอบคำ ข้อยก็สิมาเว้าสู่ฟังตรงนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เป็นหยังข้อยคือยังไอ้ยังมาไอ้ใช้ชีวิตอยู่ ยังอยู่กับสามีเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มที่เรื่องแรกเนาะจ้ะว่าไอ้เป็นหยังข้อยก่อนหน้านี้จ่ม จ่มแบบว่าบ่มีเงินค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพ แล้วเดือนถัดมาเป็นหยังคือไปเที่ยวเนาะจ้ะ ก็สิมาเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ให้ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันเนาะจ้ะว่าที่มีเงินไปเที่ยวก็คือเปลี่ยนแบบว่า home loan ใหม่เนาะจ้ะ บ่ได้จ่ายค่าบ้านสองเดือนจ้ะทุกคน ไม่ได้จ่ายค่าบ้านสองเดือนเนาะ ก็คือเปลี่ยน home loan ใหม่เนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ให้จ่ายค่าบ้านสองเดือน ก็เลยแบบว่าได้มีเงินไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียไปพักผ่อน ตามที่ไอ้ข้อยได้ลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่จ่มมาหลายหลายว่าเออบ่มีเงินนู่นนั่น คือแบบว่าค่าใช้จ่ายถ้ามันสิเข้ามา มันเข้ามาพร้อมกันบึ้มบั้มบึ้มบ้ามเนาะจ้ะทุกคน บ่แม่นว่ามันทยอยมาได้แบบว่าโน่นนี่นั่นเสียโน่นนี่นั่นพัง แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันตู้มมาเทื่อเดียว มันบ่แม่นทยอยทยอยมา ก็เลยแบบว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าบ่มีเงิน แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าคงโต เพราะว่าไอ้บ่ได้จ่ายค่าบ้านสองเดือนเนาะจ้ะ ก็เลยได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวพักผ่อนแคลิฟอร์เนีย ก็คือเคลียร์แหละเนาะจ้ะว่าที่มีเงินไปเที่ยวก็คือบ่ได้จ่ายค่าบ้านสองเดือน ก็เลยมีเงินไปเที่ยวเนาะ เคลียร์ ณ ตรงตรงนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าทุกคนอาจสิสงสัยว่า เออ เป็นหยังมันคือไปเที่ยว ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็จ่มจ่มจ่มว่าบ่มีเงินโน่นนี่นั่นเนาะ ก็เคลียร์ ณ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็มาต่อไอ้เป็นหยังข้อยทำไมถึงแบบว่ายังอยู่กับสามีเนาะจ้ะ ทำไมถึงอยู่กับสามี คือหลายคนแบบว่ามาให้คำแนะนำ มา มาให้คำแนะนำต่างๆนานาที่แบบว่าไอ้ได้ฟังเรื่องราวไอ้ชีวิตของข้อยไปแล้วเนาะจ้ะ ทุกคนก็มาแนะนำ เออ อยู่เฮ็ดหยังตรงนั้นออกมาโลดนู่นนี่นั่นจั่งซี้ คือแบบว่าไปหาหม้องอยู่ใหม่ว่าซั้นก็กลับไทยไปเลยจั่งซี้เนาะ คือข้อยสิบ่บอกว่า ณ ณ ตรงนี้ก็คือการที่แบบว่าข้อยมาอยู่เมืองนอกมันไม่ใช่เรื่องอะไร มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ง่ายๆสิแบบว่าถือกระเป๋าแล้วเดินมาอยู่เมืองนอกเลยบ่แม่นเนาะจ้ะ มันมีเรื่องราวอะไรมากมายกว่านั้น แล้วก็เป็นหยังไอ้ข้อยยังทนอยู่ คือในฐานะที่แบบว่ามันเรื่องราวมันยังไม่เกิดขึ้นเพียงแค่สามีเกริ่นขึ้นมาเนาะจ้ะ แล้วก็เรื่องราวนั้นยังบ่ทันได้เกิดขึ้นที่สิเอาคนอื่นมาอยู่จั่งซี้เนาะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แค่สามีเกริ่นขึ้นมาเนาะ คือความอดทนเนาะจ้ะ คือเรามาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะจ้ะ เราแบบว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องใช้ความอดทนเนาะ ก็คือเราข้อยนี่เจอเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาแบบเยอะพอสมควรนะจ๊ะ แค่เรื่องแบบว่าแค่นี้แบบว่านิดเดียว มันไม่ได้แบบว่าเฮ็ดให้ข้อยแบบว่าท้อ เฮ็ดให้ข้อยบั่นทอนจิตใจ แล้วก็อีกอย่างได้กำลังใจจากหมู่ๆ ไอ้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาแบบว่าให้กำลังใจในคลิป มันก็มีแรงผลักดันแบบว่าเฮ็ดให้เราแบบว่าสู้ต่อไปแม่นบ่จ๊ะทุกคน คือเราเกิดมาเป็นคนเราแบบว่าสิมายอมแพ้อิหยังง่ายๆมันบ่แม่นแล้ว คือข้อยนี่ยอมรับว่าข้อยมีความอดทนค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรจ้ะ แล้วก็เอาจบเรื่องนี้แล้วจะมีเรื่องที่ข้อยจะคุยคุยกับสามีก็คือข้อยบอกกับสามีว่า เธอต้องให้เงินฉันทุกอาทิตย์ข้อยว่าจั่งซี้เลย ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยว ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวข้อยบอกจั่งซี้เลยว่าเธอต้องให้เงินฉันทุกอาทิตย์นะ คือก่อนหน้านี้เพิ่นบ่เคยให้แม่นบ่จ๊ะ หลังจากที่ข้อยได้บอกไอ้เฮ็ดคลิปออกไปบอกทุกคนแล้วว่าเออสามีบ่ค่อยให้เงินแล้ว แต่ว่าหลังจากกลับจากแคลิฟอร์เนียจ้ะข้อยคือแบบว่ามันคือแบบว่ามันเราแบบว่าอิหยังนะ แบบว่ามันบ่ได้แบบว่ามาเขียนสัญญงสัญญาอิหยังมากมาย แค่แบบว่ามาเอ่ยปากเปล่า มาแบบคุยกันกับสามีสิว่าสิเอาจั่งใดจั่งซี้เนาะ คืออันดับแรกเราต้องจัดการที่ไอ้ตัวสามีเราก่อนเนาะจ้ะเนาะ คือเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องแบบว่าต้องคุยต้องจัดการต้องบอกโน่นนี่นั่นต้องคุยกัน แล้วก็ที่กลับมาเนาะจ้ะข้อยก็ได้คุยกับสามีว่าต่อไปนี้นะเธอต้องให้เงินฉันไอ้ทุกอาทิตย์ข้อยว่าจั่งซี้ทุกอาทิตย์เลยจ้ะเมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่ก็ไปธนาคารจ้ะทุกคนจ๋าไปธนาคารไปกดเงินให้ข้อยข้อยบอกว่าข้อยรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นข้อยว่าข้อยบ่รับเช็คข้อยว่าจั่งซี้ข้อยสิเอาแต่เงินสด เป็นหยังข้อยคือแบบว่า เอาเงินเพราะว่ามันเป็น คือมันสิเป็นเงินเก็บของข้อยในอนาคตจ้ะทุกคน คือเอาอยู่ไอ้ความเป็นอยู่คือสามีจ่ายทุกอย่างมันก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่ามีเงินเก็บเป็นของเจ้าของมีเงินติดตัวอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรมันสิเกิดขึ้นแม่นบ่จ๊ะอย่างน้อยเราก็ยังแบบว่ามีเงินแบบว่าเก็บเป็นของเราเองซี้ข้อยบอกเลยว่ายังไงยังไงเธอก็ต้องให้เงินฉันทุกอาทิตย์ข้อยว่าจั่งซี้คือตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวนี่ก็สองสามอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะข้อยก็ได้เงินทุกอาทิตย์จ้ะถามว่าได้เงินหลายบ่บ่หลายจ้ะข้อยขอแบบว่าข้อยขอบ่หลายเพราะว่าขอแค่แบบว่าเก็บนิดนิดหน่อยหน่อยแบบว่าเอาไว้เป็นต้นทุนในการแบบใช้ชีวิตอยู่ไอ้เมืองนอกจากการที่อยู่เมืองนอกถ้าเราบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดอิหยังจั่งซี้เราบ่มีเงินมันก็จั่งใดล่ะทุกคนมันก็เขาเอิ้นอิหยังอะชีวิตแบบว่าไอ้อนาคตจั่งซี้นะจ้ะทุกคนข้อยก็เลยแบบว่าตกลงข้อยก็เลยบอกสามีว่าเออเธอต้องให้เงินฉันทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ถามว่าข้อยบ่เอาหลายดอกจ้ะข้อยเอาแบบว่าเก็บนิดผสมหน่อยข้อยบ่แม่นคนที่แบบว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วใช้เท่าที่จำเป็นบ่ได้ใช้เกินตัวจั่งซี้นะคือถ้าแบบว่าอยากได้หยังก็คือเก็บเงินซื้อเอาจั่งซี้เนาะแล้วก็ข้อต่อมาจ้ะข้อยบอกสามีว่าเธอห้ามทำให้ฉันแบบว่ารู้สึกแบบว่าเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจอีกข้อยว่าจั่งซี้นะคือเราต้องแบบว่าเราต้องเด็ดขาดที่จะถ้าสิมาไอ้เว้าจั่งซี้เราต้องเด็ดขาดข้อยเด็ดขาดข้อยคือข้อยเป็นคนแบบว่าบ่ได้เด็ดขาดดอกข้อยก็แบบว่าอะลุ่มอล่วยว่าใจอ่อนยามสามีเอาจงเอาใจจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนไม่ได้แบบว่าแข็งแบบว่าเราก็ต้องแบบว่ามีแข็งแหน่มีอ่อนแหน่บ่จ๊ะอันใดที่แบบว่าเราแข็งได้เราก็แข็งอันใดที่อ่อนได้เราก็อ่อนเรื่องเรื่องทุกอย่างมันมีเหตุและผลและเราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลบ่แม่นไอ้คุยกันด้วยการใช้ความรุนแรงแม่นบ่ทุกคนเนาะก็ข้อยบอกสามีเลยว่าเออหนึ่งล่ะเธอต้องให้เงินฉันสองเธออย่าเฮ็ดให้ฉันเสียใจหรือว่าทำร้ายจิตใจให้เราแบบว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจั่งซี้นะแล้วก็สามเธอห้ามบ่นนะจ๊ะเธอห้ามบ่นนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับบ้านเพราะว่าฉันอยู่บ้านฉันสิจัดการเองดอกเกี่ยวกับไอ้งานบงงานบ้านบ่ต้องเป็นบ่ต้องมาแบบว่าเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกนู่นนี่นั่นข้อยบอกว่าเดี๋ยวข้อยจัดการเองข้อยเคยบอกสามีไปว่าเออถ้าเกิดว่าถ้าเราแบบว่าแยกกันอยู่อีหลีนะจ๊ะสมมุติว่าเราแบบว่าแยกทางกันอีหลีฉันว่าเธอนั่นสิคิดฮอดฉันข้อยว่าจั่งซี้เพราะว่าข้อยเป็นคนที่ตลกเดะจ้ะทุกคนเป็นคนที่ตลกบ่แม่นว่าไอ้ คือในหน้ากล้องข้อยอาจจะแบบว่าเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าพอแบบว่าหลังกล้องจั่งซี้นะจ๊ะ ข้อยก็สิร้องเพลงเต้นตามประสาข้อยแบบว่า คือบอกว่าสา สามีข้อยจนบอกว่า เธอนี่เป็นคนอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีบ่เครียดอิหยัง ฉันเฮ็ดให้ฉันแบบว่ามีความสุขจั่งซี้นะ ข้อยบอกสามีว่าถ้าเธอบ่มีฉัน เธอก็สิคิดฮอดฉัน บ่มีไผมานั่งเล่นกับเธอ บ่มีไผมาไอ้กวนเธอเวลาเธอเบิ่งหนังซี้เดะ ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ สามีเพิ่นก็เออ ฉันรู้อยู่จั่งซี้นะ และอีกอย่างหนึ่ง ข้อยเป็นคนที่บ่มักไอ้เช็กโทรสงโทรศัพท์อิหยังซี้อยู่แล้วนะ ข้อยบ่ได้สนใจ แต่ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาซี้นะ ข้อยก็จับพิรุธสามีอะจ้ะ จับพิรุธทุกๆอย่างของสามีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ข้อยคิดว่านางก็คงสิแบบว่ารู้ตัวแล้วก็นางก็น่าจะทำตัวแบบว่าดีขึ้น บ่เฮ็ดให้แบบว่าข้อยต้องมาแบบว่ามานั่งแบบว่าทุกข์มานั่งเสียใจเนาะจ้ะเนาะ คือข้อยได้บอกคุยกันแล้วตั้งแต่กลับมาคือต้องคุยกัน คุยแบบว่าจริงจังเดะจ้ะ บ่แม่นคุยแบบว่าเล่นเล่นเนาะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตคู่อยู่นำกันแล้ว ก็นี่ล่ะจ้ะเหตุผลหลายหลายอย่างเนาะจ้ะที่ข้อยได้ไอ้มาเว้าสู่ทุกคน เอาจริงๆจ้ะทุกคนตอนนี้สามีข้อยก็รู้สึกว่านางก็สิเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรหลังจากที่ข้อยได้แบบว่ายื่นข้อเสนอโน่นนี่นั่นสารพัด คือมันมีเยอะกว่านี้อีกเนาะจ้ะ มันมีหลายกว่านี้อีกที่ข้อยเว้าคุยกับสามี อาจจะบ่ได้แบบมาเว้าสู่ทุกคนฟังได้เบิดเนาะจ้ะ บางเรื่องเราก็เว้าได้ บางเรื่องเราก็เว้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็เอาที่แบบว่าเราสบายใจที่จะแบบว่าไอ้มาเว้ามาคุยแบบว่าสู่ทุกคนฟังในเรื่องที่แบบว่าเราพูดได้เนาะจ้ะเนาะ บางเรื่องเราก็ไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดเนาะ ก็แบบว่าก้ำๆกึ่งๆอยู่จั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็ตอนนี้สามีรู้สึกว่าสามีข้อยก็สิแบบว่าไอ้ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาใจ เอาใจมากขึ้นก่อนที่แบบว่าแต่ก่อนสิแบบว่าเฉยเฉย หลังจากที่มีคนอื่นเข้ามาคุยนำเพิ่นซี้นะ เพิ่นก็สิเฉยเฉย แต่ว่าตอนนี้ข้อยคิดว่าน่าจะบ่มีแล้วเนาะจ้ะ น่าจะหรืออาจจะมีหรือบ่มี ก็ต้อง <laughs> ก็ต้องเป็นโคนันสืบต่อจ้ะทุกคน โอเคเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จ่มคือเก่าจ้ะ จ่มให้ทุกคนฟังคือเก่าเนาะ หลายๆอย่างเราต้องแบบว่าลางเทื่อแบบว่าการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานซี้ เราก็ต้องมีข้อตกลงระหว่างไอ้ผัวกับเมียเนาะจ้ะเนาะ ก็โอเคจ้ะ คลิปนี้ข้อยก็ขอตัวไปก่อนจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย